เอาล่ะหนูอยากให้ทุกคนทำโดนัท ได้สิจ้าหลานรัก ต้องเริ่มจากบีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท แล้วโดนัทจะออกมานุ่มฟูและก็อร่อยมากๆ แบบนี้แหละ ไม่ต้องรีบร้อน คุณย่าส่วนหนูจะทำโดนัทสีรุ้งด้วยแป้งหลายสี หนูคิดว่าหนูน้อยต้องถูกใจแน่ๆเลย บีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท และจากนั้นก็ปิดฝา และก็รอให้มันสุกเท่านั้น ปิดฝาเลย แล้วก็รอ ติง ไปเอาแป้งสีดำของเรามา ขอบคุณนะ เก่งมาก และจากนั้นก็อย่ารบกวนได้แล้ว ฉันคิดว่าโดนัทที่สวยที่สุดก็คือโดนัทสีดำ ไม่เชื่อหรอ เดี๋ยวทุกคนจะต้องตะลึง โอ้ ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ได้เวลาใช้ที่เผา โอ้พระเจ้า โอ้ย คุณย่า คุณย่าโอเคไหมคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แค่เวนสเดย์กำลังทำโดนัท เวนสเดย์จะทำให้ย่ากลัวนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เอาล่ะ ได้เวลาย่างมัชเมลโล่ให้เป็นสีทองกรอบน่ากิน สมบูรณ์แบบ ทีนี้ เอามัชเมลโล่มาตกแต่งโดนัทให้เหมือนใยแมงมุม และจากนั้นก็เพิ่มแมงมุมเข้าไปด้วย ทำให้อารมณ์ดีขึ้น งั้นก็ติง แกชอบโดนัทแบบนี้ใช่ไหม ส่วนฉันชอบสุดๆเลย เร็วเข้าตีมือหน่อย เอาละ ส่วนย่าจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งที่โดนัท มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ สวยงามจังเลย และจากนั้นก็ตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ ทั้งสวยงามและมีประโยชน์ คุณย่าเจ๋งไปเลยค่ะ ขอบใจจ้ะที่รัก เอาล่ะ หนูก็มีไอเดียสนุกๆเหมือนกัน ทีนี้ก็ได้เวลา โอ้ย โรยด้วย sprinkle มันออกมาได้สวยเลยตอนนี้ ไม่เลว ทุกอย่างพร้อมแล้วกินให้อร่อยนะหนูน้อย ว้าวน่ารักจังเลยอะ หนูอยากลองโดนัทแสนอร่อยของทุกคน งั้นเป็นจานนี้ก่อน อืม อร่อยมากเลยหนูชอบ ส่วนโดนัทจานนี้สดใสจัง ยำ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  อร่อยมากเหมือนกันเจ๋งอะโอ้โห จานนี้ไม่ธรรมดาเลย เวนส์เดย์ค่ะอัจฉริยะจริงๆมันดูเหมือนแมงมุมนะ ตลกจังเลย แล้วรสชาติล่ะ อืมวิเศษไปเลย เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว ยากจังเพราะงั้นทุกคนชนะค่ะ โอ้เจ๋งไปเลยเราเก่งมากจ้า โอ้เย่ และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำพาสต้าใส่กุ้ง แน่นอนจะหลานรัก เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ฉันรู้สูตรหนึ่งที่ทำให้ทุกคนคลั่งไคล้ได้แน่ๆ ติ๊ง ไปเอาส่วนผสมทั้งหมดมาจากกล่องสีดำที่ฉันบอกว่าห้ามเปิด ใช่แล้ว ถึงเวลาทำอาหารชิ้นเอก ไม่ต้องถามนะ ว่าฉันใช้วัตถุดิบอะไรทำเส้น มันคือความลับที่น่ากลัวที่เธอไม่ควรรู้ แต่ก็นะฉันจะบอกอย่างหนึ่ง ว่าฉันใส่อะไร นั่นก็คือน้ำบลูเบอร์รี่ และต่อไป ใส่วุ้นเส้น คนให้เข้ากัน และจากนั้นก็ตักเส้นออกมาได้ ตกแต่งด้วยปลาหมึกยักษ์ ขอบคุณนะติงเกือบลืมไปเลย และนี่คือซอสของเรา ทุกอย่างพร้อมแล้ว น่าขนลุก ใช่แล้วน่ากลัวจังเลย เอาล่ะส่วนฉันจะทำพาสต้าด้วยตัวเอง ด้วยการใช้แป้งสาลี โอ้ เออ เออเออจิวเออ นี่อีนิด ขอโทษค่ะ เอาล่ะได้เวลาใส่ไข่ ลงไปที่แป้งเลย ทีนี้ก็นวดให้เข้ากัน โอ้ ออกมาเป็นแป้งที่ก้อนใหญ่จังเลย สุดยอด เจ๋งจังเลย ทีนี้ก็แบ่งออกเป็นหลายๆส่วน และผสมสีโปรดของฉัน สวยมาก ทีนี้ก็รีดให้แบน และจากนั้นก็หั่นเป็นเส้นอย่างระมัดระวัง โอ้ ฉันชอบทำอาหารมากๆเลยล่ะ มันสนุกจังนะ เอาเส้นไปต้มในน้ำ และก็รอให้น้ำเดือด โอ้ เก่งมากจ้า อ๋อแล้วของย่าล่ะ โอ้โอ้ แว่นตาย่าขึ้นฟ้ามองไม่เห็นอะไรเลย แล้วมันอยู่ที่ไหนนะ อ๋อเจอแล้วที่คีบ ต้องเอาเส้นออกมาก่อนมันจะติดหม้อ เยี่ยมมากจ้ามองเห็นแล้ว เกือบลืมไปเลยว่าต้องใส่ซอสมะเขือเทศ คุณย่า เส้นของหนูก็เสร็จแล้วเหมือนกัน เอาใส่ชามแล้วก็ตกแต่งด้วย โอ้ สวยมากๆอีนิด กินให้อร่อยจ้า โอ้เย่ทุกคนทำเก่งมาก โอ้ จานนี้น่ากลัวจังเลยอะ มันดูเหมือนน้ำมูกมากกว่า ไม่ หนูไม่เอา ไม่อยากลองเลย หนูอยากกินบะหมี่อร่อยอร่อยดีกว่า อ้าม อืม อร่อยจัง ทีนี้ก็มาลองเส้นอันนี้ อะไรกันเนี่ย สดใสจังเลย และกลิ่นก็หอมมาก เจ๋งอะ หยุดกินไม่ได้เลย อีนิดเธอสุดยอดมาก หนูให้เธอชนะ ฉันเหรอ เย้ ฉันตั้งใจมากเลยนะ กินให้อร่อย และครั้งนี้ หนูอยากให้ทุกคนทำเครื่องดื่มอร่อยๆให้หนูค่ะ แน่นอนไม่มีปัญหา เอาล่ะ ฉันมีอมยิ้มหลากสีสำหรับงานนี้ มันทำให้เครื่องดื่มที่เจ๋งและก็สวยมากๆ เอาล่ะ ทีนี้ได้เวลาละลายลูกอมด้วยไดร์เป่าผม โอ๊ย มันแรงเกินไปแล้วไม่ใช่ทางนี้ ให้ตายเถอะ ผมฉัน เฮ้ย เมื่อกี้มันแรงมาก ช่างเถอะ ละลายลูกอม และจากนั้น ก็เทใส่แม่พิมพ์ได้ เทลงไปทุกสีเลย แบบนี้แหละ สีเขียว สีเหลือง สีม่วง และสีส้ม และจากนั้นก็ได้เวลาแช่แข็งโดยสเปรย์อันนี้ พร้อมแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ออกมาเป็นแก้วที่สดใสแล้วก็กินได้ด้วย และต่อไปก็ได้เวลาเทสไปรท์โอ้ ดูเจ๋งจัง เหลือแค่ต้องบีบวิปครีม และทุกอย่างก็พร้อมแล้ว โอ้ คุณย่า ย่าเป็นอะไรไปอะเกิดอะไรขึ้น ยัดขึ้นช่ายไม่ลงนะสิ แต่ว่าย่าทำได้แล้ว ทีนี้ก็เปิดเครื่องได้ปั่นให้เข้ากัน ย่าอยากทำให้หลานชอบด้วยน้ำสมูทตี้จากผักและกับผลไม้ มันอร่อยและก็มีประโยชน์ เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า โอ้ยคุณย่าแน่ใจจริงๆเหรอกลิ่นมันแย่มากเลยนะ ใช่แล้วเห็นด้วย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดโปรด ก่อนอื่นก็ตกแต่งแก้วด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ จากนั้นก็เทน้ำอัดลมเมาน์เทนดิว และต่อไป ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาขอบใจนะติง เจ๋งดีจ้ะน่ากลัวจะตาย กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกแก้วดูเจ๋งมากเลย หนูอยากลองจากแก้วนี้ก่อนมันน่ารักมาก อืม อร่อย และแก้วก็กินได้ด้วย โอ้ย โอ้ย เปรี้ยวจังเลยอะอ๋อต้องกินอะไรหวานๆด่วน โอ้ยผักเหรอ อย่าแหยง หนูจะอ้วก โอ้ยเขายังชั่วหน่อย ทั้งหวานและก็อร่อย อืม เยลลี่ลูกตา สุดยอดหนูชอบ ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ในที่สุด ให้ตายเถอะ ย่าตั้งใจมาก เอเนตตื่นเต้นมาก เรามีแบบทดสอบใหม่แล้ว หนูอยากกินโดนัท โอ้ โดนัท ฉันรักโดนัท ทำเป็นโดนัทสายรุ้ง ส่วนฉันทำเป็นสีดำ วาดได้สวยมากจ้ะ เราจะพยายาม ลงมือกันเลยสาวๆ บีบแป้งใส่เครื่องทำโดนัท และจากนั้นก็ทำให้มันสุกได้ เราแค่ต้องรอเท่านั้น ถูกต้องค่ะคุณย่า แต่โดนัทธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อ ดูสิของฉันสดใสและก็น่ารักแค่ไหน โดนัทของฉันก็สุกแล้ว แต่ยังขาดการตกแต่งอยู่ เลือดเป็นไงล่ะ ล้อเล่นนะ แน่นอนมันคือน้ำหวาน และที่เป็นสีแดงเพราะมันคือสตรอเบอรี่ เออใช่ น่ากินจังเลย และทีนี้ก็เพิ่มสีขาว ให้ดูเหมือนสมองที่ฉันชอบ เยี่ยม และจากนั้นราดน้ำเชื่อมเบอร์รี่ด้วยนะ บีบใส่ถ้วย และต่อไป ใช้เข็มฉีดยาดูดขึ้นมา เวนส์เดย์ทำให้เรากลัวอีกแล้วเหรอ เราชินแล้วล่ะ เออ นั่นมันตลกจังเลย เราไม่กลัวหรอก ก็ช่างเถอะ ฉันค่อยจัดการที่หลัง บีบน้ำเชื่อมใส่โดนัท เป็นไง เหมือนสมองไหม โอ้น่ากิน โอ้ อีนิดเด็กน้อยเปิดขวดไม่ได้ เออ หนูทำได้ค่ะ และมันก็ออกมาสวยมากเลย อย่างที่หนูต้องการ โอ้ เก่งมาก เอาล่ะ ย่าจะตกแต่งโดนัทให้หลานสาวเหมือนกัน ด้วยไอซิ่งแสนอร่อยและก็กลิ่นหอม เท่านี้เราก็พร้อมแล้ว กินให้อร่อยจะหลานย่า ว้าว ดูน่ากินทั้งนั้นเลย หนูจะเริ่มจากโดนัทสีสันสดใสของอีนิด อืม ถูกใจมากๆ อร่อยสุดๆ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ต่อไปมาลองโดนัทของคุณย่า มันนุ่มมากเลย อ๋อ และโดนัทของเวนส์เดย์ดูน่าขนลุก แต่ว่ารสชาติอร่อยเกินบรรยาย ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ เย้ อะไรเหรอ ฉันก็ดีใจไปเหมือนกันนะ เวนส์เดย์ทำให้เรากลัวอีกแล้ว ตาเป็นอะไรไปเนี่ย บอกแล้วไงฉันจะแกล้งพวกเธอ ทำเครื่องดื่มให้หนูหน่อยนะคะ อะไรนะ อ๋อย่าเห็นแล้ว เลือกได้ดี เข้าใจแล้วล่ะ เพื่อที่จะชนะต้องคิดสูตรที่น่าสนใจสุดๆ ก่อนอื่น ฉันจะละลายลูกอม เธอกำลังทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย และจากนั้นเอาไปใส่ในเตาอบ เร็วกว่าและสนุกกว่า เยี่ยมเลย สำเร็จแล้ว ไงทุกคนฉันกลับมาแล้ว พร้อมแก้วจากลูกอมของฉัน โอ้ ได้ผล ได้เวลาเพิ่มสกิทเทิลส์ โอ้ไม่นะลูกกวาดหล่นหมดเลยเพราะซองมีรูนะ อย่างเซ็ง ตอนนี้เอาให้หนูน้อยกินไม่ได้แล้วเพราะมันสกปรก ถ้าอย่างนั้นก็เทน้ำอัดลมลงไปเลย แล้วก็เสียบหลอดด้วย ไม่ต้องห่วงนะอีนิดดูน่ากินมาก เอาล่ะ ส่วนย่าจะทำเครื่องดื่มจากผักสดๆ ใส่มะเขือเทศ แตงกวา แครอท และก็ขึ้นช่าย และใส่กระเทียมลงไปด้วย จากนั้นปั่นให้เข้ากัน วัตถุดิบทั้งหมดทำให้เครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการ มันดีต่อสุขภาพมากๆ เทใส่แก้ว เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้วจ้า อย่าบอกนะว่าไม่มีน้ำตาล เพื่อทำให้เด็กน้อยพอใจ สิ่งแรกที่ต้องใส่ก็คือน้ำเชื่อมหวานๆ จะใส่มันตกแต่งแก้ว ตามด้วยสไปรท์ดูสิ ฟองซู่ซ่ามาก ยังขาดแค่สีเขียวเท่านั้น บีบวิปครีมแสนสวย และเยลลี่ลูกตา กินให้อร่อย โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย นี่คือเครื่องดื่มจาก Wednesday ใช่ไหม ก็ไม่เลวนะ เอาล่ะ แล้วน้ำของคุณย่าล่ะ กินไม่เลว แต่รสชาติแย่มาก หนูจะไม่ดื่มอีกแล้ว โอ้ แก้วนี้เจ๋งจัง อืม อร่อย น้ำอัดลมสุดโปรดของหนู ผู้ชนะก็คืออีนิด เยี่ยมในที่สุด ในครั้งนี้ ทำสลัดให้หนูหน่อยนะคะ แน่นอนทั้งง่ายและน่าสนใจ ก่อนอื่นมาตัดวัตถุดิบเป็นรูปหัวใจ และก็วงกลมด้วย มันต้องเจ๋งมากแน่ๆมีรูปดาวเหมือนกัน และถ้าเสียบไม้ มันจะออกมาเหมือนดอกไม้จริงๆ คิดว่าไงล่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะคุณย่า ย่าผลอยหลับไปแล้ว แต่ฉันไม่ได้หลับ พริกแดงเตรียมตัวให้พร้อม จากนั้นฉันต้องการผักกาด แตงกวา หัวไชเท้าและแครอท ขอเสนอมอนสเตอร์เบอร์เกอร์ และแน่นอนต้องใส่ตามะกอกด้วย ตอนนี้มันสมบูรณ์แบบ คุณย่า โอ้ เมื่อตอนที่ย่ายังสาวๆ หนุ่มหล่อจะมาขายขนมจีบและชวนย่าไปเต้นรำ ช่วงเวลานั้นย่าจะไม่ลืม นี่คุณย่า เราอยู่ใน challenge นะ โอ้ โทษทีจ้ะ เราทำอาหารอยู่เหรอ ใช่แล้วย่ามีแค่มะกอก แล้วก็บรอกโคลี แต่อย่าเพิ่งตัดสินคนแก่ ถึงเวลากินแล้ว กินให้อร่อยนะ โอ้โห คิดไปหรือเปล่าหรือว่านี่คือแจกันดอกไม้ อืม ไอเดียเจ๋งจังเลย หนูชอบนะ โอ้ นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่ตลกจัง ตลกมากๆ มาลองกันเถอะ อืม รสชาติไม่เลว ตอนนี้เหลือแค่ต้องลองบรอกโคลีของคุณย่า โอ้ย หนูไม่ชอบมะกอกเลย แต่บรอกโคลี ไม่อยากจะเชื่อหนูชอบมากๆ คุณย่าเป็นผู้ชนะ ย่าเหรอ พระเจ้า ขอบใจจ้ะหนูน้อย ย่าดีใจมากๆ กินเยอะๆโตไวๆ